สวัสดีครับ อยู่กับผมห้วยสนาบ channel ครับผม คลิปนี้สิพาไปเบิ่งหยังกะโปรดติดตามครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ห้วยสนาบ channel ให้นำเด้อครับผม ไปเบิ่งกันครับ กำลังครับผม วันนี้นำรถไถมาปรับพื้นที่ เตรียมปลูกพืช เอาน้ำเนาะ ประกอบเสร็จครับผม รอกาวแห้งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็เอาไส้บาดาลลง ช่างกดบริการผู้เชี่ยวชาญด้านการบาดาล <laughs> โอ้ย ปัญหาครับผม คิดว่าคงโอเคครับผมวันนี้ ทีนี้บาดาลที่เราได้ซ่อมครับผม